พูดถึงเรื่องของการศึกษาบ้างแล้วเนี่ยนะครับแวะเข้าไปที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนแล้วมาดูแง่มุมที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกันหน่อยเพราะว่าเหล่าบรรดาคุณครูที่อยู่ในโครงการครูคืนถิ่นกว่า
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
2,000 คนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเขาจะถูกลอยแพหรือไม่เพราะมีคำสั่งนะครับออกมาแบบสายฟ้าผ่าเลยบอกว่าชะลอการบรรจุพวกเขาออกไปก่อนซึ่งคุณครูก็มีคำถามว่าทำไมเป็นเพราะว่าภาครัฐไม่มีงบพอที่จะจ้างเขาหรือนะครับล่าสุดนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับบอกว่าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับงบประมาณแต่ว่าต้องการทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามขั้นตอนยืนยันว่าจะบรรจุทุกคนให้ได้นะครับภายในตุลาคมนี้ครับ
อ่า ค่ะ
ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวข้องกับแวดวงการศึกษานะครับ หลังจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานออกหนังสือด่วนครับขอให้ชะลอการบรรจุและแต่งตั้งนักศึกษาทุนโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นปี 2562 ก็ให้เลื่อนออกไปก่อนนะครับจนกว่าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือว่ากคศ.จะมีมติจัดสรรคืนอัตราว่างดังกล่าวกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าครูกว่า 2,000 คนนั้นจะถูกลอยแพจริงหรือไม่หลายคนได้รับผลกระทบเพราะว่ามีการจองบ้านเช่ากันไว้แล้วนะครับจองหอพักไว้เรียบร้อยเพื่อเตรียมทำงานกันแต่ดันมีคำสั่งชะลอแบบฟ้าผ่าลงมาแล้วลงนามล่าสุดเนี่ยนะครับ30 กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับเรื่องนี้นายไกรเสริมโตทับเที่ยงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการออกมาชี้แจงนะครับว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยเรื่องของการเลื่อนบรรจุครูคืนถิ่น 2,000 คนเป็นเพียงการชะลอให้เรื่องทั้งหมดนั้นเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนที่ถูกต้องก่อนที่จะมีการประกาศใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการสื่อสารที่ผ่านประกาศออกมานั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนภายในยืนยันนะครับว่า ไม่มีเรื่องของงบประมาณมาเกี่ยวข้องและจะไม่กระทบต่อการเรียนการสอนด้วยซึ่งจะมีการประชุมหารือกันนะครับเพื่อบรรจุคุณครู 2,000 คนเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งภายในสัปดาห์นี้ซึ่งทางสำนักงานกคศ.เองได้ตั้งคณะอนุกรรมการพิจารณาเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงรอประชุมคณะกรรมการกคศ.ที่มีนายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานนะครับคาดว่าจะสามารถแต่งตั้งได้ไม่เกินเดือนตุลาคมนี้เนื่องจากว่าเป็นการบรรจุแต่งตั้งทดแทนอัตราเกษียณอายุราชการครับ
เพราะฉะนั้นผมยืนยันข้อที่หนึ่งว่าเป็นความคลาดเคลื่อนของการสื่อสารภายในเท่านั้นเองไม่ได้มีผลกระทบจากเรื่องอื่นใดๆที่มีข้อห่วงใยว่างบประมาณต่างๆไม่เกี่ยวครับยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่มีงบประมาณมาเกี่ยวข้องตรงนี้เพราะเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเป็นแค่ว่ากระบวนการจำเป็นต้องผ่านมติของการประชุมคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งการประชุมคณะกรรมการก็เกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วซึ่งเราไม่ได้ออกข่าวไปเท่านั้นเองเพราะเป็นการทำงานภายในก็ภายในไม่กี่วันนี้การประชุมก็เรียบร้อยการบรรจุก็น่าจะเสร็จสรรพ
ทางนี้นะครับรายงานว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาเนื่องจากว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมที่ผ่านมาไม่มีการประชุมกคศเพราะว่านายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในช่วงนั้นเนี่ยซึ่งท่านดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการกคศได้ลาออกไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับคือลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อไปดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาทำให้ไม่มีการตัดสินใจเรื่องอัตรากำลังของครูคืนถิ่นและเป็นที่มาของปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้นั่นเองครับ